ครับไมล์นิสสันฟรอนเทียนะครับ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ก็จัดการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไมล์ตัวนี้มีการถอดเปลี่ยนชุด บอร์ดตัวกลางมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ตรงรุ่น แล้วก็ทำให้วัดรอบ ทำงานไม่ตรงนะครับ เจ้าของก็เลยถอดสกรูวัดรอบออก ตอนนี้ก็จัดการใส่ให้ปกติให้ตรงกับรถแล้วนะครับ โปรแกรมใหม่ให้เป็นเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนหน้าคือ สกรูตัววัดรอบถูกถอดออกนะครับ เพื่อไม่ให้วัดรอบทำงานนะเพราะว่า ถ้าเป็นตัว วาย ดี ยี่สิบห้า มาใส่นะครับ มันจะ รอบจะขึ้นสูงผิดปกตินะครับ ขึ้นเร็วกว่าปกติ ซึ่งหน้าจอสีนี้นะครับ จะมีสองเครื่องก็คือ ที ดี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็สามารถโปรแกรมได้นะครับ สามารถโปรแกรมให้เป็น ที ดี ยี่สิบเจ็ด ตรงกับรถแล้วนะครับ วัดรอบสามารถสามารถใช้ได้ปกติ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ตัวนี้ผมแถมเป็น แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ อันนี้แถมให้ทุกคันนะครับสำหรับ ท่านที่ซ่อมไมล์นิสสันฟรอนเทียกับทางเรานะครับ ไฟหรี่เป็นเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟสองจอตัวเลขก็เป็น แอล อี ดี นะครับ หน้าจอตัวเลขติดเป็นปกติ ก่อนหน้านี้ตัวเลขไม่ติดนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบเข็มความร้อนกับเข็มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในตำแหน่งต่ำสุด ซึ่งก็สามารถทำงานได้ตรงถูกต้องนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบตำแหน่งประมาณปานกลาง นะครับ สำหรับค่าที่ตั้งไว้นะครับ ในนิสสันฟรอนเทีย ทุกคันที่ซ่อมแล้วก็ทดสอบไปก็คือ เข็มความร้อนจะประมาณก่อนถึงครึ่งนะครับ เข็มเชื้อเพลิงก็จะ เลยครึ่งไปนิดนึง นะครับ แต่ต้องรอมานิดนึงสำหรับเข็มเชื้อเพลิงนะมันจะช้าหน่อย นะครับ ก็โอเคนะครับ สามารถทำงานได้ปกติ ต่อไปเดี๋ยวทดสอบตำแหน่งสูงสุดนะครับ เข็มความร้อนก็สามารถขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดได้ถูกต้องนะครับ เข็มเชื้อเพลิงก็ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด ได้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ยังสามารถทำงานได้ปกติ นะครับ โอเคนะครับ เข็มความร้อนเข็มเชื้อเพลิงสามารถใช้งานได้ปกติ ต่อไปเดี๋ยวจะทดสอบเข็มความเร็วแล้วก็เข็มวัดรอบนะครับ เดี๋ยวจะดึงเข็มความร้อนกับเชื้อเพลิงลงก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเข็มความร้อนกับเชื้อเพลิงใหม่นะครับ ให้เป็นประมาณปานกลางไว้ แล้วก็จะป้อนสัญญาณ วัดรอบนะครับ วัดรอบสามารถขึ้นสูงสุดได้ปกตินะครับ อันนี้อันนี้โปรแกรมใหม่แล้วนะครับ เป็นสเปคของ ที ดี ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เข็มเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่องไม่ติดขัด ก่อนหน้ามันเป็นโปรแกรมของ ที ดี ของ วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ มันจะขึ้นเร็วกว่าปกติ นะครับ โอเคนะครับ เข็มวัดรอบสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องถอดสกรูด้านหลังออกแล้ว โอเคนะครับ วัดรอบใช้งานได้ปกติ ต่อไปความเร็วนะครับ เข็มความเร็ว เข็มความเร็วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงตามสเปคที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง ตำแหน่งสูงสุดนะครับ เข็มเคลื่อนที่ได้ปกติตรงสเปคนะครับ เข็มเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ติดขัด ตัวเลขหน้าจอก็เปลี่ยนได้ปกตินะครับ ตัวเลขหน้าจอกิโลรวมเปลี่ยนได้ปกติ เลขทิปนะครับ ทิป A ทิป B วิ่งได้ปกตินะครับ นะครับ โอเคนะครับ เข็มความเร็ว เข็มวัดรอบสามารถใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบอีกวิธีหนึ่งก็คือ ทดสอบโดยการใช้โหมดทดสอบเข็มนะครับ ในรถก็จะมีโหมดทดสอบเข็มสามารถใช้งานได้นะครับ วิธีการทำก็คือ กดปุ่มค้างไว้ก่อนนะครับ ให้เราให้เราเปิดไปทิป A หรือทิป B ก่อนนะครับ ในการทดสอบ ทิป A ก็ได้ หรือทิป B ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยปิดกุญแจ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งแช่ไว้แช่ไว้นะครับ แล้วก็เปิด รอให้เป็นเลขศูนย์สี่ตัวนะครับ ก็ปล่อย แล้วก็กดย้ำๆนะครับ เมื่อเข้าโหมดทดสอบเนี่ย หน้าจอตัวเลขจะขึ้นเป็น เลขแปดทั้งหมดนะครับ ติดขึ้นมาครบทุกขีด ตัวหนังสือขึ้นมาครบทุกตัวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเข้าโหมดทดสอบได้ เข็มต่างๆจะต้องอยู่ตำแหน่งต่ำสุดนะครับ รวมถึง เข็ม น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จากตำแหน่งที่มีน้ำมันครึ่งถังเมื่อกี้นะครับ ผมผมตั้งไว้ครึ่งถัง อ่า มันก็จะสามารถกลับลงมาตำแหน่งต่ำสุดได้นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มค้างไว้ ถ้ากดปุ่มนะครับ เข็มความร้อนจะประมาณก่อนถึงครึ่ง เข็ม เชื้อเพลิงจะค่อยๆขยับขึ้นไปประมาณเลยครึ่งนิดนึงนะครับ ความเร็วจะประมาณเกือบสี่สิบสำหรับตัวหน้าจอสีเทานี้นะครับ สามสิบกว่าๆเกือบสี่สิบ นะครับ แล้วก็วัดรอบประมาณพันรอบ ถ้ามีการกดย้ำนะครับ กดย้ำเนี่ยวัดรอบ ความเร็ว ความร้อนจะกระดิกได้นะครับ อันนี้ก็คือใช้ในการทดสอบเข็ม ทดสอบการทำงานของเข็มนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะออกจากโหมดทดสอบก็คือแค่ปิดกุญแจนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะลองป้อนสัญญาณพร้อมๆกันนะครับ ความร้อน ความเร็วเชื้อเพลิงวัดรอบ นะครับ ให้มันทำงานปกติ ให้วิ่งปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะกระแทกลองดู ถ้ามันเป็นใหม่ๆเนี่ยกระแทกมันจะติดติดดับๆนะครับ อันนี้ทำทำงานได้ปกตินะครับ กระแทกแรงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเลขยังติดขึ้นครบ เข็มยังชี้ได้ปกติ อันนี้ทำให้ใหม่ทุกจุดแล้วนะครับ รับรองว่าใช้งานได้อีกนานเลยนะครับสำหรับ การซ่อมเรือนไมล์นิสสันฟรอนเทียร์นะครับ ที่การันตีได้เลยว่าทำใหม่ทุกจุดนะครับ สามารถใช้งานได้อีกนาน ถ้าไปใส่รถแล้วมีจุดไหนไม่ทำงานนะครับ เหลือแต่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ แต่เท่าที่สอบถามจากเจ้าของรถก็คือวัดรอบมันขึ้นได้ก็คือแต่ไม่ตรง นะครับแต่รถน่าจะไม่มีปัญหาเพราะส่วนอื่นก็คือ อ่าบอกว่าใช้ได้ แต่ตอนมาก็คือมันไม่ติดแล้วนะครับ มันไม่ติดแล้ว วงจรมันขาดไปแล้วนะครับ ก็จัดการซ่อมให้ใหม่เรียบร้อย ก็รับรองนะครับใช้ได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านเจ้าของรถจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ส่งมาซ่อมกับร้านซ่อมเรือนไมล์รถยนต์ยโสธรนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ผมจะทำการรีวิวการทดสอบทุกคันที่ส่งมาซ่อมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ